สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก มาพ้อคือเก่าพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มามื้อนี้สิมาติดตามติดข่าวสารทางด้านศรีสะเกษจักหน่อยพี่น้อง ผมไปเบิ่งเพจของศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ติดตามแสนกว่า เพิ่นได้ออกมาเว้าว่าหอมแดงนะพี่น้อง เพิ่นเขาเจ้าบ่ให้เข้าตลาดหลายอำเภอตัว บ่ให้เข้าไปขายในตลาดที่จั่งซี้ บ่รับซื้อจั่งซี้ล่ะ ในตลาดเขาเจ้าบ่รับซื้อเข้าตลาดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตอนนี้แม้แต่หอมแดงก็ หอมแดงบ่รู้เรื่องหยังก็ถืกทัวร์ลงพี่น้อง อย่างนี้หอมแดงนะ <laughs> ย้อนผู้นำผู้เดียวพี่น้อง ปากคนผู้เดียวพี่น้อง พลอยเฮ็ดให้พี่น้องชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นเดือดร้อนเนาะ พลอยได้รับผลกระทบนำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห งานเล็กๆกลายเป็นงานใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ จักสิจบยามใดล่ะพี่น้อง เรื่องนี้ก็ได้ ผู้นำผู้เพิ่นเว้าก็บ่ออกมาหยัง บ่ออกมาขอโทษ บ่ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าจักนั่นเลย เก็บตัวเงียบเลยนี่ ได้ยินข่าวว่าบ่กล้าออกฮอดจากบ้านพี่น้อง ทัวร์ลงหลาย รถทัวร์จอดบ่ยอมหนีเลย รถทัวร์ก็ได้ เดี๋ยวก็มีผู้นั้นมาโพสต์แซะ โพสต์นั่นโพสต์นี่ ทัวร์ก็เข้าไปอีกพี่น้อง เข้าไปเรื่อยๆ โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง รถทัวร์ก็ได้ <laughs> รถทัวร์หลายแฮงเลยพี่น้อง ช่วงนี้ รถทัวร์ว่างแล่นไปจอดอย่างเดียวเลยพี่น้อง โอ้ย ถล่มทลายเลยพี่น้อง ทางเพจเพิ่นเอามาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากให้ออกมาชี้แจงออกมา ตอนนี้ได้รับชาวบ้าน หมู่บ้านแถวอำเภอแถวนั้นเพิ่นได้รับความเดือดร้อน เพิ่นบ่รู้เรื่องนำ เพิ่นก็ต้องพลอยเดือดร้อนนำจากคนคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาสูนแทนเขาเจ้าเด้ล่ะ เห็นแล้วก็เห็นใจเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก็แล้วก็ได้ บ่น่าสิเป็นไปได้ถึงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจพี่น้องชาวบ้านเด้อ ผู้เพิ่นบ่รู้เรื่องนำก็ได้ สู้ต่อไป สาวน้อยเพิ่นก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้อง แค่ออกมาชี้แจงซื่อๆ ออกมาชี้แจงให้เจ้าฮู้เหตุผลหยังเว้า ออกมาขอโทษซึ่งก็จบนะ บอสโจเพิ่นบ่แม่นคนใจดำปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จ้างบ่จ้างนั่นก็บ่ต้องพูดถึงแล้วล่ะพี่น้อง แม่นเจ้าจ้างเพิ่นก็บ่ไปอีกแล้ว <laughs> จ้างเป็นล้านก็บ่ไป คือจั่งพ่อยุทธเว้านั่นล่ะ พาไปเก็บเงินบ่มีไผเบิ่งดอก เขาบ่สนับสนุนบัตรให้เจ้าดอก ข้อยคิดว่านะ แย่เนาะพี่น้อง แย่เลย หอมแดงก็พลอยเดือดร้อนไปนำพี่น้องเอ้ย ทัวร์ลงฮอดหอมแดงพี่น้อง เอา บ่เว้าหลายดอกพี่น้อง ย้านเขาเจ้าขิว <laughs> มื้อนี้ก็มีนัดเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 12 แล้ว 9 โมงเช้า 9 นาฬิกา อย่าลืมไปซอยกันดัน ซอยกันแชร์ ซอยกันปั่นวิว สุสายใยเนาะพี่น้องเนาะ เพลงซิงเกิลใหม่เพิ่นเนาะพี่น้อง สาวส่ำใหญ่ใจแตก อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นซอยกัน ผู้ใดว่างๆ ก็ได้ สนับสนุนไอ้นักร้องค่ายอินดี้เรคคอร์ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม อย่าลืม ซอยเชียร์ ซอยดัน ซอยกันพี่น้อง ดันทุกเพลงที่เป็นอินดี้เรคคอร์ดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้หล่าก็แสดงอยู่ทางบ้านเชียง บ้านเชียง หนองหาน อุดรเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คนหลายแฮงพี่น้อง บรรยากาศนะ ม่วนกุ๊บเลยทั้งหน้าเวทีทั้งหลังเวที ออนซอนนะพี่น้อง ปลื้มใจนำแทน ปลื้มใจแทนนำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง สุดยอดอีหลี นี่เป็นจั่งแม่นของจริงเนาะพี่น้องเนาะ หน้าเวทีหลังเวทีพอมันกันระบุมบำบำจักไผเป็นไผพี่น้อง ม่วนกุ๊บ <laughs> ช่วงพี่แมนออกมาเนี่ยแฮงหลายคักคนนะ ยกมือสางลางสางลางอยู่ จักได้เสีย จักได้เสีย คนเมาก็มีหัวใจพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้อง พี่แมนชั่วโมงนี้ก็ได้ FC ก็เพิ่มขึ้นหลายแฮง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายห่าง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ